สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนหน่วยการเรียนรู้นั้น คุณครูพึ่งจะพาเด็กๆไปรู้จักที่อยู่อาศัยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใครจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใครต้องอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ รูปแรกค่ะ นี่ก็คือคนนะคะ คนนั่นก็คือเด็กๆทุกคน คุณพ่อคุณแม่ หรือคุณครูพึ่ง เขาเรียกว่าคนนะคะ เด็กๆคะ คนเขาอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆรู้ไหม เราจะต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะ คนนะคะ เราจะต้องอาศัยอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆทุกคนมีบ้านใช่ไหมคะ คุณครูพึ่งก็มีบ้านค่ะ ต่อมานะคะ นกค่ะ เด็กๆคะ นกเขาอาศัยอยู่ที่ไหน หรือที่เราเรียกว่าบ้านของนกอะค่ะ บ้านของนกคืออะไรคะเด็กๆ นกนะคะ เขาจะอาศัยอยู่ที่รังค่ะ บ้านของนก เราเรียกว่ารังนะคะ ต่อมาค่ะ นั่นก็คือปลาค่ะ เด็กๆว่าปลาจะต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ปลาก็จะต้องอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเล แม่น้ำ บ่อน้ำ สระน้ำนะคะ ปลาเขาจะต้องอาศัยในน้ำค่ะ ปลาไม่สามารถอาศัยอยู่บนบกได้นะคะ จะต้องอยู่ในน้ำอย่างเดียวค่ะ ต่อมาค่ะ วัว เด็กๆรู้ไหมว่าบ้านของวัวเราเรียกว่าอะไร หรือที่วัวอาศัยอยู่นะคะ นั่นก็คือคอกนะคะ วัวไม่วัวจะอาศัยอยู่ในคอก ซึ่งจะทำด้วยไม้นะคะ เราจะกั้นเป็นสี่เหลี่ยม หรือจะกั้นเป็นรูปร่างต่างๆก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการอยากให้เป็นนะคะ นอกจากวัวแล้วยังมีม้า แพะ แกะนะคะ ก็อาศัยอยู่ในคอกเหมือนกันค่ะ เด็กๆได้รู้ที่อยู่อาศัยของคน ของนก ของปลาแล้วนะคะ คราวนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ สะอาดกายสบายใจกันบ้างนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของการรักษาความสะอาดของเท้าและเล็บเท้านะคะ เมื่อวานเราได้รู้การรักษาความสะอาดของมือและก็เล็บมือไปแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำไมเราจะต้องทำความสะอาดเท้าและก็เล็บเท้ากันค่ะ เด็กๆคะเท้าของเรานะคะมีสองเท้านะคะก็เหมือนกับมือละค่ะมือก็มีสองมือเท้าเราก็มีสองเท้านะคะเท้าจะไว้สำหรับเดินนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งหรือกระโดดนะคะ แล้วก็ที่นิ้วเท้าของเรานะคะก็จะมีเล็บเหมือนกันนะคะ เท้าเวลาเราไปเดินหรือเราไปวิ่งเราไปเตะฟุตบอลเท้าเราก็จะสกปรกใช่ไหมคะเล็บเท้าของเราก็เช่นกันค่ะก็จะมีสิ่งสกปรกนะคะเข้าไปอยู่ตามซอกเล็บเท้าของเราค่ะดังนั้นเราจึงต้องดูแลรักษาและทำความสะอาดเท้าและเล็บเท้าให้สะอาดอยู่เสมอนะคะโดยการล้างเท้าและหมั่นตัดเล็บเท้าเมื่อเวลาเล็บเท้าของเรายาวค่ะ เรามาดูการทำความสะอาดเท้ากันบ้างนะคะ การทำความสะอาดเท้าของเรานั้นก็คือการล้างเท้าค่ะ เราจะล้างเท้าด้วย สบู่นะคะเด็กๆการล้างเท้านั้นก็คือ คล้ายๆกับ การล้างมือค่ะให้เด็กๆนะคะล้างเท้าด้วยน้ำ น้ำธรรมดาก่อนนะคะแล้วก็เอาสบู่ค่ะถูที่เท้านะคะหรือบางคนอาจจะใช้แปรงเล็กๆขัดเท้าก็ได้นะคะจะได้สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากเราล้างเท้าให้สะอาดแล้วนะคะเมื่อเวลา เล็บเท้าของเรายาวนะคะเด็กๆเราก็จะต้องตัดเล็บเท้าค่ะ จะทำให้ไม่มีสิ่งสกปรกนะคะเข้าไปอยู่ตามซอกเล็บของเราค่ะการทำความสะอาดเล็บเท้าแค่นี้นะคะแค่เด็กๆล้างเท้าบ่อยๆแล้วก็ตัดเล็บเท้าเมื่อเวลาเล็บเท้ายาวนี่ก็คือเป็นการรักษาความสะอาดของเท้าแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะครั้งนี้เรามาทำการบ้านกันบ้างนะคะหนังสือที่ใช้นะคะนั่นก็คือหนังสือ Activities ค่ะกิจกรรมที่ทำนะคะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะค่ะอยู่ที่หน้ายี่สิบนะคะวันนี้เป็นเส้นโค้งนะคะ เด็กๆลากเส้นตามเส้นรอยปะได้เลยค่ะตั้งใจลากเส้นหน่อยนะคะเพราะวันนี้เส้นค่อนข้างที่จะ ถี่หน่อยค่ะแต่เด็กๆทุกคนทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆได้ รู้ที่อยู่อาศัยของคนปลานกไปแล้วนะคะแล้วก็เด็กๆก็ได้รู้วิธีการทำความสะอาดเท้าแล้วก็เล็บไปแล้วนะคะเด็กๆสามารถนำไปใช้ได้นะคะการทำความสะอาดเท้าและก็เล็บเท้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูพึ่งขอจบการเรียนการสอนเรื่องการทำความสะอาดเล็บเท้าและก็เท้าเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ